เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Project CW กันนะครับผม ซึ่งเป็นเกมใหม่ถอดด้ามจากค่าย wargaming นะ อย่างที่เรารู้จักอย่างพวกเกมรถถัง World of Tanks หรือว่า World of Warship ที่ผมเล่นประจำอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเกมออกใหม่แหละ นี่ก็เป็นเกมสไตล์รถถังเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรถถังสมัยใหม่นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อัปเดต patch โอเค เฮ้ย นี่มันรถถัง เอ็ม หกสิบ นี่ว่า <laughs> สมัยในสงครามเวียดนามเลยเนี่ย กองทัพไทยก็มีใช้นะครับ รุ่นนี้ โฟมมันดูคล้ายๆนะ แต่เกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีโหลดอย่างเป็นทางการด้วย เพราะงั้นเกมนี้ยังเป็นอัลฟาอยู่ ก็ผมก็ได้สิทธิ์ในการ test นะ ก็เลยมามาลองเล่นดูแล้วกัน ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นชุด kit นะฮะ เออเนี่ยพวกกันไฟปฐมพยาบาลซ่อมอะไรพวกเนี้ยนะ เป็นเหมือนจะเป็นเสียต่อแมตช์ด้วยในห้าสิบแต่เรามีร้อยหนึ่งโอ้ยอย่าเพิ่งเสียเลยเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ส่วน perk ก็ยังใส่ไม่ได้ โอ้สามารถแต่งรถถังได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังล็อกหมดเลย ก็นั่นแหละ ไป เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราไปลุยกันเลยแล้วกันนะ let's go ประสบการณ์ก็มีน้อยด้วย มาแล้ว เฮ้ย มีคนเล่นอยู่นะ เออ น่าจะเป็นผู้เล่นหมดเลยครับ อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ อี ยู นะ ว่าไงเพื่อน เรามือใหม่กันหมดแล้ว <laughs> ควรไปทางไหนวะเนี่ย แต่ภาพสวยนะครับ ภาพสวยมาก อาจจะไม่กินสเปคเท่าไหร่ด้วย คลิกขวาเล็ง คลิกซ้ายยิง กดชิปทำการบูตเนาะ โอเค คือเราต้องไปยึดตามจุดแน่เลย ตอนนี้ศัตรูน่าจะอยู่จุด B อะ ตามพยามาครับ แต่ผมไม่เคยเล่นนะ ผมเคยเล่นแต่เกมเรือรบ มาขับรถถังแบบนี้น่าจะใช้ผู้การคนละแนวกันแล้ว ไปดูก่อนครับ ตามเพื่อนไปครับ เอ๊ะ ประตูอยู่ไหนวะ
Incoming bogey. Let's give him a taste of democracy.
เฮ้ย มีข้างหน้าหนึ่งเพื่อน นั่นไง โอ้โห แตก <laughs> ไม่ใช่รถถังแตกนะ กำแพงอะแตก ตรงไหน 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 เออ โอ้โห ยิงไม่โดนก็แต่เสียงมาก่อน เจอแล้ว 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 เออ โอ้โหดูโอ้โห
This is a man's game, rookie.
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าครับ ได้อยู่ อันนั้นรถไถ โอ้ รถ รถประกอบฉากอะ ตกใจหมดนะ ว่าแต่มันโหลดกระสุน เอ พี เอช อี ยังไงวะเนี่ย เลขหนึ่งเลขสองก็ไม่มีด้วย กด R เหรอ R คืออะไร อุ๊ย เหมือนจะปูพรมว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาจอดโล่งๆอย่างนี้ไม่ได้ พญา ไปยึดก่อน โอเคมีประตูทางซ้ายครับ ข้างหน้าเรา เออโอ้โหเต็ม ถอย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  อ้าวแตกอะ แม่วิ่งเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่รอดหรอก <laughs> เกมนี้เนี่ยหมาหมูเป็นหลัก เช็คก่อนใช่ไหมน่ะ มันซูมได้ไหม
Saber here. You're tearing through their
นี่ไงเราว่าแล้วได้กลิ่นคุ้นๆรถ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 
Base E is under attack.
<gasps> เยอรมันมาไงวะเนี่ย ทำมุมทำมุมทำมุม side scrape ครับ เออยิงหัวแท็ก ยิงหัวแท็กไปก่อนเอ้าโดนลาด <laughs> โดนลาดเฉยเลย ไปโอ้โหเบ้าได้ไงวะ reloading เพื่อนเราแตกไปแล้ว เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เรามาช่วยแล้ว หันตูดมาทำไมอย่างนี้พี่ชอบเฮ้ยมันมีกดอะไรด้วยวะเมื่อกี้ผมกดไม่ทันว่ะ โอ้โหยับยับยับเออ
Found the sweet spot.
บ้าเอออ๋อเป็นการกด reload นะ เออแต่ผมกระบือกดไม่ทันเองคิวนี้พี่ขอเธอ น้องเอ๋ย
They had it coming.
โอเคได้ reload มาเพิ่มแล้วปะ ตอนนี้เพื่อนเราเฮ้ย ไอ้นี่มันตายยังเนี่ย โอ้ตายแล้วฮะ
This is Saber. We're halfway there. Keep it up.
ตายหรือไม่อยู่ก็ไม่รู้อ้าวเพื่อนแตก มาช่วยแล้วเพื่อน
Another one down. Dozens to go.
โอเคได้อีกหนึ่งครับ น่าจะกระสุนไม่มีไม่มีวันหมดนะฮะเกมนี้ เออ
That's some emotional damage.
สองหนึ่ง เปิดด้านข้างนี้พี่ชอบ reload เล่นลูกย้อยไป หน่อย
One more and we can go home.
หันหน้าให้หันหน้าให้ตอนนี้เขายังไม่รู้ ไม่รู้เอ้าว้าว เดี๋ยวเข้า นี่แน่ฮะโหตายยากว่ะเขาบล็อก damage ได้เลยครับเมื่อกี้ เอ้ยหูหัวแตก <laughs> เมื่อกี้ติดหัวแตกเอ้า ตัวมาข้างหน้าเรา อย่าพึ่ง เอาละคันนี้ก่อน
One blow too heavy for them.
ทำไมเขาผ่าเราไปเฉยเลย อะไรวะน่ะ นี่ไง บูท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 เร่งเครื่อง นี่แน่ <laughs> ยิงแบบไม่มอง โหใส่กันยับ ใส่กันยับ หันหน้าให้ครับ อย่ามาเยอะอย่างนี้เพื่อน โอ้โหเพียบว่ะ เฮ้ยยิงข้างหน้าไม่ได้ยิงหัวป้อม โอเคกระสุน
You all right in there?
แตก
Don't think so.
<laughs> reloading ไอ้
They stood no chance against us.
โอ้ โหมันจัดเขาไม่ได้สนใจเราเลยเว้ย ยิงหัวอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยหลังเข้าหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือน ถูกยิงครับ
Our colors paint the map.
เอ้ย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 เจอแล้วเจอแล้ว นี่แน่
Rattled their team.
ทำไมไม่มีใครสนใจกูเลยวะเหี้ยกูมีตัวตนไปเนี่ย เออ
All this is Saber. We've taken tactical advantage.
ก็ไปยิงกับคนอื่นเฉยเลย รอด้วย นี่แน่โอ
Strategic location under control.
เค
Thought you've won? You're dead wrong.
โอ้โหเดี๋ยวก็หลังมาอีก ไอ้เหี้ยยิงกันอดตำรวจแรงงานนี่มึงเอ้ย เดินหน้าเดินหน้า ว่าแต่ไอเอนี่มันคืออะไรอ๋อมันเป็นอ๋อเปิดควันครับ ไหนมัน เผลอกดชิปทุกทีเลย โอ้โหว้าวได้ยังไง ว้าวเฉย บ้าเอ้ยโหลดไม่ทัน
All this is Saber. A couple of hits more and we're done.
ไปข้างหน้าดีกว่าวะ
Out.
ใช่ไหมเพื่อน ข้างหน้ามีพวกมันอยู่แหละ โอ้โหยากว่ะยิงยากเหมือนกันนะ เรือเออไม่ใช่เรือรถมันต้องจอดนิ่งๆอ่ะ เออเพื่อนสนใจนี่ก่อน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยิงแบบไม่ต้องซูมอ้าว
Congratulations, agents.
จบ victory ได้
Your dedication to duty is commendable.
victory ได้ไงวะเนี่ย โอ้มันนะมันอยู่มันอยู่ โอ้เพื่อนเราที่หนึ่งนะโหดจัด ตอนนี้มันมันเปลี่ยนรถถังได้สามคลาสนะมี Attack ที่เราเล่นเมื่อกี้ก็คือ Defense นะ แล้วก็จะมี Fire Support Jaeger นะไม่รู้เป็นรถถังอะไรเหมือนกันวะ เดี๋ยวเราลอง Attack ดูครับ อุ้ยเท่ว่ะมี missile ด้วย <laughs> มันเอา missile ฮอมาติดนะเนี่ย ดูจากทรงแล้ว โอเคแล้วก็ loadout เราอัปเกรดได้แล้วอันนี้ลูกอะไรวะ เหมือนจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือเปล่า มี quest รายวันให้เราทำด้วยนะเนี่ย ทำ damage เจ็ดครั้งใส่ศัตรู ด้วย เอ ที Missile คืออะไรวะ ไม่ใช่ เอ ที A ที วี Missile <laughs> กูดูยังไงเป็น เอ ที วะเนี่ย น่าจะเป็น Missile นี้แน่เลยใช่ไหม auto load กด R ใช้ rocket เออเว้ยผมไม่เคยเห็นรถถังติด จรวดแบบนี้เลยวะ เอาว่าสิบต่อสิบ หนึ่งเอ้ยด่านเดิม <laughs> มันมีอยู่ด่านนี้ด่านเดียวหรือเปล่าวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาแล้วคันที่สิบใครอ่ะ เอากูเองนี่หว่าเออกูลืม ลืมนับตัวเองครับ เอ่อตามเพื่อนไปดีกว่าฮะอุ้ยรถถังนี้โคตรเร็วเลยว่ะ เหมือนเอาเครื่องเจ็ตมาทำเลยเนี่ยดูดิ แรงจัด ไหนดูกด R ดิ โอ้โห เป็น missile อย่างนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วก็โอกลับไปเปิดกด R รอบหนึ่งโอเค ตอนนี้เข้ามายึดพื้นที่ดีก่อนนะ แล้วก็เจอเราฟตงฟโตมิตรสหายของเราแล้ว เพื่อนเราแห่ไปข้างบนเฮ้ยเจอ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  วิ่งไปนู่นแล้ว ดูก่อนมีอีกไหม เออ เออโอ้โหแตก แตกยัง ไงกะว่าจะฟังอีกรอบหนึ่ง น่าจะไม่มีแล้วครับ
Precision over.
ไหนวะ
Compañeros, this is for you.
ใช่ไหมน่ะ เออ <laughs> เจ็บเลยเมื่อกี้
Base D is under attack.
เสียทางโน้นอ่ะเพื่อน ขอไปอีกข้างหนึ่งก่อน โอ้โหเร็วจัด เสียงเครื่องโคตรแรงครับ ไหนเพื่อนขอดูหน่อย เออเจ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 อ เออ หาย
A critically important hit.
หายจากแมป ตอนนี้ขอยึดแล้ว
Need to fix our friend.
เออตัวแตก เอ๊ะ อะไรเราพังอ่ะ เครื่องผมเป็นไรเอออยู่ดีรถก็สตาร์ทไม่ติดครับ ไหน missile ไปดิ เออโอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ
My friend. Feel
โคตรเยอะเลยเออแตก ทำไม missile มันยิงเหมือนแบบไม่แรงเลยวะ นี่ยิงหัวแตกครับ สแนปเข้าสแนปออก ยิงหัวแตกอีกรอบนึงครับ
We won't go down without a fight.
โอ้ตายยาก ว่ะ
Let them know we won't surrender. Out.
ไอยาน defense อะตายยากมาก เออโอ้โหไม่ถูกเหรอ ว้าอย่างนี้หน้าหน้าผมเลย <laughs> อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดยังคืนวะนี่ ไปตัวหลังมันดีกว่าพยางานนี้ อ๋อกด Q ฮิว ไปข้างหลังไปข้างหลัง ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ครับเกมเนี้ย เยี่ยม เยี่ยม
Critically hit.
กระสุนไปไหนไม่รู้อ้าว จบ
Remember, even in failure, there are lessons to be learned.
โอ้ โหดจัด
Hundred friends than a hundred rubles.
เฮ้ยตอนนี้เป็นแมปใหม่ครับ Domination โอ้เท่ว่ะ เอ่อกด R ใช้ missile กด Q ซ่อม กด E น่าจะซ่อมแบบผู้การอะไรพวกนั้นนะนะ ส่วนดับเพลิงนี่คือเป็น auto ไปแล้ว เลือดสองพันเจ็ดเหรอ ผมว่าผมต้องตาม player ที่เขามีประสบการณ์เลย ประเด็นเลยคือผมไม่มีประสบการณ์นะเกมเนี้ย เราต้องไป cap จุด B นะ ประตูน่าจะดักเราไว้แล้วละมั้ง ดูจากทรงแล้ว ไปตรงๆน่าจะแตก <laughs> เพราะงั้นกูอ้อม ขอไปข้างบนดีกว่านะเพื่อน โอ้เป็นเครื่องเจ็ตครับ เฮ้ย ยังไงยังไงเจอใช่ใช่ใช่จริงด้วย เออ เออแตก โอ้ว้าว บ่าวไอ้ประตูเห็นเราแล้ว reloading
Come on, kill me, kill!
ใจเย็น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 มันมีคนเห็นเราอยู่นิ่งไว้นิ่งไว้ เออโอ้โดนครับ น่าจะอยู่ อ้าว
Thank you for dying. Now we have one less problem to deal with.
<laughs> อะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ โอ้โห ยิงเขาหนึ่งนัดเขาฝัวมานัดเดียวไม่คือหงายครับ งงเลยอ่ะ
I'm as strong as the world proletariat.
เอาคันใหม่มาเพื่อน ผมไปกับเพื่อนผมดีกว่าครับ ไปคนเดียวแล้วยิงระยะไกลมันดูจะ ไม่ใช่แนวเราละเพื่อน เฮ้ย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  เยี่ยม โอ้ยบล็อก โอ้ย ตายยากจังวะ โอ้โห เล่นได้เดียวผมยังไม่มีปัญญาคิวเลย ถ้าตายเถอะปัญญา ตามเพื่อนดีกว่า ไอ้จรวดนี่คือใช้ยากมากเลยผมว่านะ ผมใช้ไม่เป็นอะ วะ อย่าอย่ามาจอดตรงนี้จอดนี้เท่ากับตาย ขอแคปด้วยเพื่อน เราต้องอยู่ตรงนี้กันอีกนานไหมอ่ะ จรวดมา มันยิงยังไงวะจรวดเนี่ย
Critical.
เออ โอ้โหแตก เออเดี๋ยวเราซากมันบังเพื่อน นี่เนี่ยฮะ เออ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  เออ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 หลังเราเข้า เออไปไหนไปไหนไปไหน
Compañeros, this is for you.
อย่าไปใส่ เออตัวแตก เอ้าโดนลัด ไอ้ เออได้แล้วครับ
Killing me is not enough.
ก็จะได้หนึ่ง คิว
Welcome back, Agent.
ไอ้ reload เออ เอาดิเอาดิเอาดิ reload เฮ้ยโหลดนานรถ เออโอ้ยกว่าจะได้ ก
Revolutionary precision.
ดอาร์มาดิ บ้าเอ้ยไม่ซามันใช้ยัง
This is Saber.
ไงวะ
We're halfway there. Keep it up. Over.
เออตูดแห้งงานเนี่ยไม่มีใครสนใจกูเลย
This one needs a bit more work.
เห็นกูเป็นลมตดหรือไงวะ <laughs> จริงนะไม่มีใครสนใจเว้ย เนี่ยมีไอ้ทางนี้เออโอ้โหเจ็บ เจ็บฟอกฮิว ไปไปไหนแล้ววะ นี่ เนี่ย
Just getting started of finishing you.
อ๋อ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  อ๋อขอยิงก่อนก่อนตายก่อนตายไอ้เชี่ยเพื่อนจะบังกูดิโอเค
A critically important hit.
ไปแล้ว
Getting tough in here.
อ้า ฮิวลิง อย่าอย่า ขอหลบก่อน โอเคโอ้ เกือบตายครับ ผมของลำพูนนี่มันดูเดือดจัด ขอรอฮิวแป๊บหนึ่งนะ สิบสามวิ เจออุ้ยอุ้ย เจอใครตัวนี้เราตายแน่เลย เฮ้ยกูอ้อมมาข้างหลังเว้ย ฮิวจะได้แล้วโอเคฮิว ไปเมื่อกี้เห็นคนข้างหลังแวบๆครับ
Retreat! It's not our last battle yet.
เจอแล้ว นี่เนี่ย ฮะ
That's how we do it in the Soviet Union. Free another patch of land.
บูบ็อก โอ้ย ยิงไม่ถูกว่าเอ้ย
Come again, this is for you.
โอเคขอเวลา reload แป๊บ
Workers' hand strikes hard.
คันนี้มันต้องใช้เวลาในการ reload นานครับมันถึงจะยิงได้ต่อเนื่องเว้ย ออกไปฮิวโอ้โห อ่าดับไฟดับไฟดับไฟ
Base B is under attack.
ขอเวลาฮิวก่อน มันตามหลังเรามาไหมวะอย่านะ อย่าเด้อ ผมฮิวก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยผมวนอยู่แถวนี้แหละ ไปไหนนั่นฮะ ไปไหนนั่นฮะ บ่เห็นตีนั่น
On our six.
อ้าว
We're on our six.
หลังแห้ง เออ บ้าเอ้ย โอ้แต่มันงะมันโคตรเลยอ่ะแต่ปิงเยอะไปหน่อยนะเซิร์ฟยุโรปเป็น ร้อยเลย
Hit me on the cheek. I'll tear your turret off.
ไปไว้เราต่อ เกมนี้อย่าเพิ่งนับศพถ้าสงครามยังไม่จบครับ ถ้ามาเซิร์ฟเอเชียบ้านเรา ping น่าจะดีดีขึ้นกว่านี้เยอะเลย น่าจะแบบแจ่มจัดๆเลยแหละ ผมขอออกไปเล่นลายลายนอกด้วย บูทเลย ไหนดูฟิทางนี้เป็นยังไงมั่งทำเล โอ้ทำเลไม่ดีว่ะ มองไม่เจอใครเอ้ย ว่าแล้วเห็นแสง มาหน่อยมาหน่อย โอ้ไม่มาครับ เออ เก็บซากไปเมื่อกี้ Reload ให้พร้อมเพื่อน ว่าแต่มันดำน้ำได้ไหมวะ โอเค ลงได้ลงได้ เฮ้ย ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย อ้า
Congratulations, Agent. Your dedication to duty is commendable.
ว แม่กำลังนัวเลยอ่ะ เฮ้ยแต่คนส่วนใหญ่เล่นเล่นในรถถัง สายดันกันนะ แต่สายนี้ก็สนุกครับ เอาเว้ย ว่าไปกับรถถัง defense ดีกว่า ผมยังคาใจจรวดอยู่เลยวะโอ้มันต้องใช้ energy ด้วย โอ้ผมเพิ่งเห็นว่ะ เอ่อกลับไปเป็นปืนคลิกขวา โอเค ดูดิรถถังเขามีตรงมีแต่ง อย่างเท่ เอ้ย
Time to shop for some spare parts.
เอ้า มันอยู่ทางนั้นนี่หว่า มันมาได้ไงอ่ะ ไหนไปไหนแล้ววะ นี่ไง เออ งงกันดิ
Feels like
เออ เออ กด R โอ้โห ยิงไปไหนวะเนี่ย ไม่เห็นมันจะถูกเลย ตาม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  โอ้ยยังยิงยิงไม่ได้ เออ
We're no good dead. Need a break.
บ้าเอ้ย ผมเหลือจะตายแล้วอ่ะ ผมเหลือเลือดไม่เท่าไหร่อ่ะ เออ โอ้โหกว่าจะแตกครับ
A critically important thing.
เอาประกูเกือบแตกเหมือนกัน ไปเว้ย รอเก้าวิฮิว โอ้เพื่อนเราใส่กันนัวเลย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ขอฮิวก่อน
Not feeling good at all.
สวย รถถัง defense ก็ดีเหมือนกันนะ อึด ตกใจหมดเลย วิ่งวน เอ้าไม่เจอใคร อานามอน <laughs> ประตูอยู่ไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า สวย อุ้ยเฉียด เอาไงดีวะ
Bomb planted.
เอาจรวดมา จรวดมันต้องยิงไกลๆ <laughs> แต่ผมมายิงใกล้ๆอ่ะ ขอหิวก่อน อ้อมหลัง จรวดมา เอ้าจรวดกูล่ะ เอ้า เออ
Attackers win. Switching sides.
อ๋อ ตายแล้วตายเลยครับโหมดนี้ ไม่น่าแหละมอนน้อย รอบแรกเราชนะ เหลืออีกสองรอบ ไปเพื่อนไป ผมว่าผมไปกับเพื่อนดีกว่าวะ ไปกันเยอะๆเราอุ่นใจ <laughs> เออ รอด้วย เรามายึดจุด A กัน พวกมันน่าจะอยู่ B กันหมดตอนเนี้ย เอ้ย เพื่อนใจเย็น อ้าว พวกมึงไม่แคปกันเลยเหรอ
Bomb planted B.
เอ๊ะ ผมบวกเลยนะ ผมหิว โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ เออ เออ
Oh nine six.
ใครอยู่หลังเราวะเนี่ย ฮิลลิง
That was their trap.
ยิงยับ ยิงยับ แถม โอ๊ย <laughs> ตายแน่กู แม่งเอ้ยควันก็ไม่มีด้วย รถถังยี่ห้อนี้ เพนจ้า งานนี้ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมไปลอยหลังกัน โลกับผมในเพจก่อน เออ มาข้างหลังแล้ว สวัสดีครับ
That's how we do it in the Soviet Union.
สวัสดีครับ ฮิวลิง สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ตายว่ะ อุ้ยเชียด อ้าว เออ
Not much to say, huh?
ไปแล้ว โอ้โหตาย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 งานนี้ตายแน่
We die now, make enemy.
อ้า <laughs> ยิงจากไหนวะเนี่ย
Thrown under
โอ้โหทะเลาะไปได้นะผมหวยเลย มันมีอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหลังแต่ผมหาไม่เจอว่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ใครสนใจเนี่ยก็ไปสมัคร test alpha กันได้นะครับผม ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ